เส้นทางนี้ไฟไฟหล่อลี่ อากาศกำลังดีคนก็หลาย มีน้ำปั่นน้ำหยังขายคือบ้านเรานั่นล่ะ นกพิราบก็หลาย เสาร์อาทิตย์คนจะหลาย มีนักร้องเปิดหมวกพร้อมเดะ ปานนางแบบแต่มาถ่ายแต่ละคน เมืองท่องเที่ยว เมืองแฟชั่นมิลานนี่คือใจกลางพู้นแหละ แดดดีคักมื้อนี้ ยี่สิบห้าองศา พระแม่พู้นอยู่ฝั่ง Duomo อยู่ อาทิตย์ว่างหั้นมีคนมาโดด โดดฆ่าตัวตายอยู่เทิงนี้ ก็สิปิดบ่ให้คนเข้าอยู่พักหนึ่ง อันนี้ทุ่ม จะทุ่มแล้วล่ะ อีกสิบนาทีทุ่ม ตะเว็นยังอยู่พู้นเลยน่ะ ประมาณบ่ายสี่โมงบ้านเราล่ะตะเว็นเข้า อันนี้คือรอบ รอบรอบเจดีย์
One में जाओगे?
นี่ถ่ายทอดสดครั้งแรกเลยเด้อนี่ ครั้งแรก ครั้งแรก ก่อนไปเฮ็ดงาน ย่างไปเฮ็ดงานแล้วหวา เพราะว่าเฮ็ดงานหลังโบสถ์นะ ลมดีดี นี่อำเภอเขา ไปซื้อตั๋วตรงนั้นเพื่อมาขึ้นขึ้นในเจดีย์นี่ เข้าไป ว่ามันเจดีย์แต่เขาเอิ้นปราสาทเด้อเนาะ ปราสาท ปราสาท Duomo อยู่เมืองมิลาน เนี่ย คนก็มานั่งตากแดด ตากลม ปราสาทหินอ่อน ข้างในนี่จุคนได้สี่หมื่น มามิลานก็ระวังกระเป๋าจักหน่อยเด้อ ไป คืออำเภอว่าง่ายๆย่างทะลุไปเป็นอำเภอเขา ขึ้นไปข้างบนนู้น เพื่อไปไป ปลายปลาย พ่อแม่ ตำรวจก็จะวนจั่งซี้ตลอด ง่ายๆหินอ่อนนี่ค่ะ จิตรกรรมก็สวยนะคือปรับปรุงตลอดแท้หวา มาข้างๆ ก็ไปก็ตะเว็นก็ส่องหน้าส่องตา คนก็มาหลายหลายดอก เพราะว่าอากาศมันดี ยี่สิบห้าองศาคนก็เลย คนก็เลยอยากมาเบิ่งมาได้ย่างตากอากาศ มาช็อป เพราะมันเป็นเมืองแฟชั่น อันนี้ด้านข้างของอีก ฟากหนึ่ง เข้าไปพู้นออกมา ทะลุออกมาพี้ทางทางนี้ออก คือสิบ่ทันให้ขึ้นข้างบน เพราะว่ามัน เพิ่งจะอาทิตย์เดียวเองที่คนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาฆ่าตัวตายนะ กระโดดลงมาตาย เพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นคนหนีคดี หนีคดีจากเยอรมัน น่าจะจากเยอรมัน แล้วก็ มาหลบทำงานอยู่นี่แล้วก็ เป็นผู้ร้ายทางนี้ ไปนั่นก็สิเป็นสถานีตำรวจ ตำรวจหลายหลาย อืมรถโรงบาลก็สิ คือพร้อม มีเหตุเรียกโรงบาลเรียกรถก็ได้รถทันทีก็ง่ายง่ายจั่งซี้ แต่ว่าซั้นเรามาเราหยังซี้เราระวังกระเป๋า แล้วก็ เอ่อ การถือโทรศัพท์อิหยังลางเที่ยถ้าเผลอเผลอหรือว่าอิหยังใส่กระโปงกระเป๋าที่เขาก็เอาไป คันเขาวิ่งแล้วก็คือมันสิอาจสิมีต่อกันหลายคนมันบ่แม่นคนผู้เดียวแล่น แล่นลักแล่น เป็นช็อป เป็นช็อปที่ ซื้อของที่ระลึก ย่างออกมาเลย ถอยออกมา อากาศเย็น ร่มรื่นเย็น ข้ามทางนี่ ทางม้าลายนี่สิดีจังเนาะ บ่แม่นว่า เอ้ย เราต้องรอว่ารถมาบ่หรือว่าไฟแดงจั่งซี้ ตรงที่ไฟแดงก็รอไฟแดงนะ ตรงบ่มีไฟเราก็ข้าม เราก็ข้ามปกติ แบบมันบ่คือเมืองไทยนะ ถ้า อุ๊ย แม่นสิรถสิแล่นมาตั้งหน้าตั้งตามาคักเลยเมืองไทย ทางม้าลายบ้านเขา เขารถ เนี่ย จั่งเราเห็นรถมาเนี่ย รถเขาก็สิ เขาก็สิ บ่ได้ เขาก็ชะลอ ชะลอให้เราข้ามก่อน ออกมาอีกโซนหนึ่ง เห็นแต่ยอดเจดีย์ ที่เดินออกมาหลังเห็นแต่ยอดเจดีย์ หม้องทำงาน ทำงานอยู่ข้างนี่เพิ่น ข้างโบสถ์นี่อีกนี่ ของบ่ค่อยดีซะมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย แล่นเข้าร้านแม็ก บ่ได้หิวได้หยัง แล่นเข้าร้านแม็กเพื่อสิได้ไปเข้าห้องน้ำแต่ก็ต้องซื้อ เดี๋ยวนี้บ่แม่นว่า อิตาลีนี่หาห้องน้ำยากเด้อไปปั๊มลางปั๊มบ่มีห้องน้ำแต่บ่แม่นว่าเข้าห้องน้ำแล่นใส่ปั๊ม ต้องไปบาร์แล้วก็สั่งอาหารเขากินสั่งกาฟงกาแฟเขา จั่งค่อยสิ จั่งค่อยสิเข้าห้องน้ำได้ บ่แม่นว่าอุ๊ยจอดปั๊มมีห้องน้ำ ลางลางมันบ่มีปั๊มหลายหลายบ่แม่นมีปั๊มทั่วไปคือเปิดแข่งกันคือเมืองไทยเดะปั๊ม รถบ่ติดบ่หยังเด้รถบ้านเขา สำบายคือหยัง ตั้งหน้าตั้งตามาหลายสูกำลังข้ามถนนอยู่
Ma secondo me a mo sabato la pigliamo proprio sta macchina.
พู้น Carlo Porta ผู้ใหญ่ผู้งามคือหยัง
Pensavo lo sapessi.
โอ้ย
Fa niente,
ลม
poeta bulgaro.
พ่อใหญ่หนอนหนังสือเดะนี่เลาหนอนหนังสือ ก็สิหนอนหนังสือตั่วจั่งค่อยปั้นหุ่นได้ Penso Penso อิหยังนี่ บ้านเมืองเขาเป็นตาอยู่อยู่เดะล่ะ แต่ละจุดแต่ละหม้องถังขยะเขาสิมีให้ได้ตลอดย่างไปนี่เออ ขยะมีทิ้งก็คือทิ้งได้ หม้องทิ้งหม้องหยังง่ายง่าย รถตำรวจมีทั่วไปอะรถ มื้อนี้ดีแน่มีแดด ฝนบ่ตกบ่ลง ถนนนี่กำลังเฮ็ดสงสัยใกล้สิเลือกตั้งมั้งนี่ สิบ่คือเมืองไทยบัดใดใกล้เลือกตั้งก็สิมีแต่เฮ็ด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคราวเดียวเดะบ่ทันถึงเดือนเดะหม้องนี้ ใกล้สิแล้วแล้วนี่ พู้นน่ะลือแต่พู้น พวกคนดำก็หลายหลายเดะ ส่วนมากเขาสิถีบจักรยานเขาสิมีจักรยานให้เช่าให้หยังเดะจักรยาน รถราง ทางที่ ทุ่มหนึ่ง ทุ่ม ทุ่มหนึ่งยังแดด นี่เข้ามาทางหลังโบสถ์เด้อนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นเข้ามาชม ขอบคุณน้ำใจที่กดติดตาม กดไลก์กดแชร์ เดี๋ยวนัดไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้ะ ไป